สวัสดีครับผมเจนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับ ลำโพง notebook ที่ไม่สามารถเปิดได้นะครับ หรือว่าไม่มีเสียงออกมานะครับ โดยขั้นแรกนะครับให้ไปที่ตั้งค่านะครับ เป็นรูปเครื่องหมายฟันเฟืองนี้นะครับ และกดไปที่ Windows Update นะครับ เพื่อดูว่า มี driver นะครับของ ลำโพงเนี่ยต้องการที่จะอัปเดตหรือเปล่า หรือว่าคุณจะเข้าไปเช็คที่ไฟล์นะครับ หรือโฟลเดอร์ แล้วก็ This PC นะครับ กดคลิกขวา Driver Manage นะครับ โดยนะครับตัว notebook ของคุณเนี่ยก็จะแสดงตัว driver นะครับที่มีหรือว่า driver นะครับที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามี driver ที่ยังไม่ได้ติดตั้งอยู่นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ โดยที่ ไปที่หน้าตั้งค่านะครับ แล้วก็ Windows Update นะครับ แล้วกด Change for Update นะครับ เพื่อหา โดยการที่เราจะอัปเดต Windows ได้นะครับ เราต้องมี Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราเนี่ย ไม่มี driver นะครับที่จำเป็นต้องดาวน์โหลด นะครับ ก็ลอง Restart PC หรือว่า Notebook ดูนะครับ ก็ อาจจะช่วยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลอง Restart แล้วเนี่ยยัง ไม่สามารถ ทำงานได้นะครับ หรือว่า ลำโพงเนี่ยยังไม่สามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ ยังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เนี่ย ก็ลองไปที่ System นะครับ แล้วก็กดไปที่ Recover นะครับ ทำการ Reset that PC นะครับ โดยนะครับจะเป็นการ ลง Windows ที่ว่ามีอยู่ใน PC อยู่แล้วนะครับ โดยจะเป็นเลือก Time Zone Region นะครับ อะไรพวกนั้นนะครับ การทำแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้อง สร้าง ไฟล์ใหม่นะครับในหรือว่า ลบ ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องแล้วก็ได้นะครับ สามารถลงได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าทำตามนี้แล้วนะครับ ลำโพงเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ คุณก็ลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ และก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ค่อยไปให้ ร้านนะครับ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ซ่อมให้นะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ